พันธุ์ฮังการีหางหนาม พวกนี้เป็นตัวแทนมังกรจริงทั้ง4ตัว
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันกับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆครับกับฮังการีหางหนามครับเรื่องราวของฮังการีหางหนามนั้นนะครับที่เราได้เห็นกันในภาคที่ 4 ต้องบอกเลยว่าเป็นมังกรที่โคตรเท่เลยครับในบรรดามังกรที่เราเห็นกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเวลจมูกสั้น หรืออะไรก็ตามครับพอเราได้เห็นฮังการีหางหนามแล้วนั้นเราก็จะมีความรู้สึกว่า มันสมกับเป็นมังกรในโลกเวทมนต์จริงๆแต่คุณรู้ไหมครับว่าฮังการีหางหนามที่แฮร์รี่พอตเตอร์เจอนั้นเนี่ยเป็นมังกรที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งเชียวนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่มังกรที่ดุร้ายมากที่สุดเจ้าหางหนามนี้นะครับเกล็ดของมันเนี่ยจะเป็นสีดำรูปร่างบางทีแล้วก็อาจจะคล้ายจิ้งจกก็ได้มีตาสีเหลืองนะครับส่วนมีม่านตาเนี่ยเป็นแมวเขาสีบลอนด์มีหางหนามยาวแหลมเลยครับตั้งแต่ตอนช่วงเนินหางมาถึงปลายหางมันเลยมังกรตัวนี้นะครับจะมีเสียงคำรามที่แผดดังออกมาสนั่นเลยครับแล้วก็มีเปลวไฟที่ร้อนระอุในขณะที่มันพ่นเปลวไฟอยู่นั่นเองนะครับไฟรอบๆเนี่ยความร้อนของเปลวไฟของมันเนี่ยสามารถทำให้หินกลายเป็นสีแดงได้เลยภายในไม่กี่วินาทีเดียวและนั่นแหละครับ คือความร้อนจากเปลวไฟจากลมหายใจมังกรไข่ของมันนะครับเป็นสีซีเมนต์ครับแล้วก็จะมีเปลือกแข็งพิเศษอาหารของเจ้าหางหนามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นพวกวัวแกะแพะหรือแม้กระทั่ง มนุษย์ในบางที หางหนามนั้นนะครับเป็นที่รู้จักกันดีครับว่ามังกรสายพันธุ์นี้นี่เป็นมังกรที่ดุร้ายและดุร้ายมากๆด้วยนั่นเป็นเพียงแค่คำพูดจากบางคำเท่านั้นครับแล้วก็จากมังกรบางตัวด้วยชาลีเองนะครับแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องความดุร้ายของพวกมัน โดยเขาบอกเอาไว้นะครับว่าเป็นสิ่งที่ดุร้ายมากๆและแม้แต่ลูบิอัส แฮกริดเองนะครับเขายังบอกเลยว่าเจ้าหางหนามเนี่ย สร้างความร้ายกาจได้น่ารังเกียจมากๆสายพันธุ์นี้นะครับมีความก้าวร้าวมากเป็นพิเศษครับเพราะว่าตัวของมันเนี่ยต้องการที่จะปกป้องลูกของพวกมันด้วย ยิ่งช่วงวัยหนุ่มแล้วนะครับมันเป็นช่วงที่รวดเร็วและดุร้ายมากเป็นพิเศษเลยครับเป็นช่วงที่เราเนี่ยห้ามเข้าไปใกล้พวกมันเด็ดขาดเลยเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายมากที่สุดแล้วครับนอกจากความดุร้ายของมันแล้วนะครับหางหนามแหลมของมันก็อันตรายไม่ใช่น้อยลมหายใจของมันอีกนั่นแหละครับมันคือความน่ากลัวของพันธุ์นี้ ยิ่งความเร็วไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะว่า เจ้าหางหนามเนี่ย มันไม่ใช่แค่มังกรที่บินตามไม้กวาดธรรมดานะครับคุณอย่าลืมในภาคที่ 4 มันบินไล่ล่าไฟโบลอยู่นะครับและเป็นไม้กวาดที่แรงมากๆมันเป็นไม้กวาดที่ไม่ใช่ไม้กวาดขี่นะครับเป็นไม้กวาดแข่งนะไฟโบลเนี่ยแต่ว่าเจ้าหางหนามเนี่ยสามารถไล่ล่าได้แบบ แทบจะทันเลยแหละครับพูดง่ายๆ เราจะได้เจอหางหนามในการประลองเวทไตรภาคีนะครับในปี 1994 ซึ่งเจ้าหางหนามเนี่ยกลายเป็นภารกิจแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับที่เขาจะต้องพิชิตด้วยการเอาไข่ของมันมาทว่าเป็นโชคดีของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับที่สามารถเผชิญภารกิจของเขาได้อย่างฉิวเฉียดเลยเพราะว่าถ้าเกิดพลาดจริงๆนะครับเจ้าหางหนามเนี่ยสามารถส่งแฮร์รี่พอตเตอร์ไปอีกโลกหนึ่งเลยก็ยังได้นะครับเมื่อเราอาจจะได้ดู HarryPotter แค่4ภาคเลยก็ได้นะฮะเรื่องราวของเจ้ามังกรนี้นะครับนอกจากหางหนามแล้วเนี่ยยังมีสายพันธุ์อีกมากมายเลยครับที่พวกเราเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยครับเรื่องราวในวันนี้มันเป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับที่พวกเราเนี่ยอยากจะเอามาฝากเพื่อนๆให้ฟังกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอกตามตรงเลยครับว่างานยุ่งมากๆเลยก็เลยแวบหาเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่านะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ